ค่ะวิชาต่อไปนะคะที่เราจะได้เรียนรู้กันนะคะในวันนี้นะคะได้แก่การใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรนะคะค่ะการใช้รถนะคะแทรกเตอร์นะคะแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ ค่ะน้องๆนิสิตคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้ทักษะการเกษตรนะคะด้านการใช้รถแทรกเตอร์นะคะและอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะเราได้รับความร่วมมือจากบริษัทสยามยนต์แทรกเตอร์ลำนารายณ์นะคะตัวแทนจำหน่ายนะคะรถคูโบต้านะคะวันนี้เรามาพบกับน้องได้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมอนันต์สีน้ำเงินนะครับจากสยามยนต์แทรกเตอร์สาขาลำลายนะครับผม น้องๆนิสิตครับเดี๋ยวผมอนันต์นะครับจะพาไปดูการต่อพ่วงนะครับอุปกรณ์แทรกเตอร์เดี๋ยวพาไปดูเลยครับ ตามมาด้วยกันเลยครับผม ครับก่อนที่เราจะไปแนะนำการ ติดตั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับของรถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับ น้องๆมาเรียนรู้ในส่วนของตัว แทรกเตอร์ว่ามีกี่ซีรีส์มีกี่รุ่นนะครับกันเลยนะครับผมแทรกเตอร์นะครับของคูโบต้าจะมี3ซีรีส์นะครับก็คือซีรีส์รุ่น B รุ่น L รุ่น M นะครับ ก็คือ สำหรับ3ซีรีส์นะครับมันก็จะแยกรุ่นไปอีกรุ่นในส่วนของซีรีส์รุ่น B จะมีรุ่นตั้งแต่21 แรงถึง27 แรงนะครับแล้วก็ซีรีส์รุ่น L นะครับจะมีตั้งแต่30 แรงไปถึง50 แรงนะครับแล้วก็ซีรีส์รุ่น M นะครับจะมีตั้งแต่ MU 49 จนถึง รุ่น M 135 นะครับ สำหรับของแทรกเตอร์คูโบต้าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างรุ่นนะครับของแทรกเตอร์คูโบต้ากัน สำหรับอยู่ด้านหลังของผมจะเป็นรุ่นแทรกเตอร์ของ70 แรงนะครับผมก็คือเป็นซีรีส์รุ่น M ครับตัวนี้คือจะเหมาะสำหรับงานบุกเบิกเลยนะครับงานไถนะครับผมได้ แล้วก็ต่อไปก็คือจะเป็นของรุ่น L ฝั่งนู้นนะครับ50 แรง ตามมาด้วยกันเลยครับผม สำหรับแทรกเตอร์รุ่น 50 แรงอันนี้ทางผมก็นำมา โชว์ให้ดูเนาะจะเป็น L นะครับ50 18 นะครับ แทรกเตอร์รุ่น L ตรงนี้เหมาะสำหรับงานทั่วไปนะครับผมตั้งแต่ งานไถนะครับ รวมไปถึงงานปลูกก็สามารถทำได้นะครับก็สำหรับแทรกเตอร์ก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมพูดไปก็คือรุ่น B นะครับเป็นรุ่นเล็กสุดนะครับก็คือตั้งแต่ 21 แรงถึง 27 แรงนะครับเหมาะสำหรับงานไร่อ้อยนะครับก็คือเข้าร่องอ้อยนะครับ ต่างๆนะครับปั่นโรตารี่หรือว่าจะเป็นการ เก็บ ฉีดยานะครับเข้าร่องอ้อยต่างๆ สำหรับแทรกเตอร์รุ่นซีรีส์ B นะครับที่ผมแนะนำไปนะครับก็คือณตรงนี้ไม่มีจอดโชว์ให้น้องๆได้รับชมนะครับเดี๋ยวผมจะมีในส่วนของวิดีโอนะครับเพื่อเป็นการเรียนรู้หรือว่าเข้าไป ศึกษาเพิ่มเติมครับผม น้องๆนิสิตครับเดี๋ยวผมจะพาขับรถแทรกเตอร์นะครับรุ่น L 50 แรงนะครับ ไปแนะนำการใช้ในส่วนของอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านล่างเลยครับ ตามมาด้วยกันเลยครับผม สำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงครับก็มี 4 ประเภทนะครับตั้งแต่การเตรียมดินนะครับการเพาะปลูกนะครับการบำรุงรักษาจนไปถึงการเก็บเกี่ยวเลยนะครับ เดี๋ยวไปของการเตรียมดินเลยนะครับจะมีผานนะครับผม ตัวนี้จะเป็นผานบุกเบิกนะครับเป็นผาน3แล้วก็ตัวผาน3นะครับเหมาะสำหรับแทรกเตอร์คือตัวรุ่น L ที่ผมขับมานะครับ ใช้ในส่วนของการบุกเบิกการเตรียมดินนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ผานพวนนะครับ ผานพวนก็มาเก็บในส่วนของการบุกเบิกอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้ตัวดินมันร่วนซุยหรือละเอียดขึ้นนะครับผมในส่วนของผานพวนนะครับตัวนี้ก็คือติดตั้งกับรุ่น L เช่นกันนะครับผม ต่อไปก็คือเมื่อเตรียมดินของตัวผานแล้วนะครับก็ ถ้าเป็นงานในส่วนของงานนานะครับก็จะต้องมาลงในส่วนของโรตารี่นะครับ โรตารี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะในส่วนของแทรกเตอร์รุ่น L เช่นกันนะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็น โรตารี่รุ่น RZ นะครับเหมาะสำหรับการปั่นดินแห้งนะครับเพราะว่าโรตารี่มันก็จะเหมาะในส่วนของดินแห้งหรือว่าจะเป็นดิน นาน้ำเช่นกันนะครับผมก็สำหรับที่แนะนำไปสักครู่นะครับคือจะเป็นโรตารี่นะครับเป็นอุปกรณ์ที่เตรียมดินนะครับต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ในการปลูกนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับก็คือ เป็นอุปกรณ์หยอดเมล็ดนะครับ จะติดตั้งกับรุ่น L นะครับสามารถหยอดได้6แถวนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นถั่วหรือว่าจะเป็นข้าวโพดนะครับต่างๆที่เป็นพืชเมล็ดจะเป็นข้าวก็ได้ครับ ตรงนี้แล้วก็ น้องๆนิสิตครับตัวนี้คือจะเป็นในส่วนของเครื่องปลูกอ้อยนะครับ ตัวเครื่องปลูกอ้อยจะเหมาะสำหรับในส่วนของแทรกเตอร์รุ่นตั้งแต่47 แรงหรือจะเป็น50 แรงอย่างที่ผมขับมานะครับตัวซีรีส์ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นการปลูกอ้อย ร่องคู่นะครับผม อย่างรุ่นของเขาก็คือ SP420 นะครับไอตัวนี้ก็จะเหมาะในส่วนของแทรกเตอร์อย่างที่แจ้งก็คือ40 แรงหรือจะเป็น50 แรงนะครับ โอเคฝั่งต่อไปฝั่งนู้นจะเป็นของเครื่อง ปลูกมันนะครับครับน้องนิสิตครับตัวนี้จะเป็นเครื่องปลูกมันนะครับเครื่องปลูกมันตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับแทรกเตอร์ก็คือตัว36 แรงหรือว่าจะเป็น40 แรง50 แรงอย่างที่ผมขับมานะครับ ตัวของรุ่นก็คือ CP 100F นะครับผม สามารถขึ้นร่องแล้วก็ปลูกได้เลยนะครับตัวนี้แล้วก็สามารถหยอดปุ๋ยได้ด้วยนะครับ ครับนิสิตนักศึกษาครับผมจะพามา แนะนำตัวนี้ครับเป็นตัวเครื่องบำรุงรักษาในส่วนของพืชนะครับเป็นเครื่องในส่วนของการพ่นยานะครับ รุ่นนี้คือจะเป็นรุ่น BS 350นะครับในส่วนของเครื่องพ่นยานะครับ เหมาะสำหรับตัวแทรกเตอร์นะครับรุ่น 30 แรงไปถึง 50 แรงนะครับ ตรงนี้ก็คือ ก่อนที่เตรียมดินแล้วปลูกแล้วต่อไปก็เป็นเครื่องบำรุงรักษาคือตัวนี้เลยเป็นเครื่องพ่นยานะครับ จากการบำรุงรักษาแล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ของการเก็บเกี่ยวนะครับแต่อุปกรณ์เก็บเกี่ยวตรงนี้ผมยังไม่ได้ มี มาให้นิสิตนักศึกษาชมนะครับต้องไปดูที่ในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูดูแลรถ รายการที่จะมาแนะนำท่านผู้ชมดูแลและแก้ไขปัญหาแทรกเตอร์ได้อย่างถูกวิธีนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำจุดต่อพ่วงอุปกรณ์ 3 จุด ซึ่งประกอบไปด้วยการบำรุงรักษา การติดตั้งอุปกรณ์อย่างถูกวิธีและปลอดภัยนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนการปฏิบัติงานทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยนะครับ สวมเครื่องแต่งกายให้เรียบร้อยเพื่อรัดกุมนะครับ เสร็จแล้วที่ตัวรถนะครับ ทำการล็อกเบรกล็อกคลัตช์ นะครับปลดเกียร์ว่างให้หมดเสร็จแล้วดับเครื่องดึงสวิตช์กุญแจออกมาเหมือนเดิมนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อพ่วง 3 จุดว่าอยู่ตรงไหนกันนะครับไปด้านหลังแทรกเตอร์ได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูจุดอุปกรณ์ต่อพ่วง 3 จุดของแทรกเตอร์กันนะครับว่ามีจุดไหนบ้างครับ เริ่มจากแขนลากฝั่งด้านซ้ายนะครับตรงนี้นะครับคือจุดต่อที่ 1 จุดที่2นะครับคือแขนลากฝั่งด้านขวา นะครับเสร็จแล้วอีกจุดหนึ่งครับแขนกลางนี่เองนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่ยึดเข้ากับอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นผานโรตารี่นะครับหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ที่จะติดตั้งกับแทรกเตอร์นะครับผมครับเดี๋ยวเรามาดูจุดต่อมานะครับคือจุดแขนลากตรงกลางหรือว่า drawbar นี่ครับผม อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูวิธีการติดตั้งกันนะครับนะ ในการติดตั้งของแขนลากตรงกลางตรงนี้นะครับเราจะมีอยู่2แบบด้วยกันนะครับแบบแรกคือการติดตั้งแบบนี้นะฮะแบบนี้คือจะ ติดตั้งกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการลากแล้วก็ใช้งานของ PTO ไปด้วยนะครับอย่างเช่นการติดตั้งกับเครื่องอัดฟางนะครับเหตุผลที่ต้องใช้แบบนี้เพราะว่าถ้าเรากลับแขนลากขึ้นมาด้านบน นะครับมีโอกาสนะครับที่จะทำให้ จุด PTO เนี่ยหมุนชนกับตัวตรงนี้ได้นะครับนะ แบบที่2นะครับคือการติดตั้งแบบนี้ นะครับ ในกรณีที่เราใช้กับเทรลเลอร์อย่างเดียว นะครับ ถ้าเรามีการใช้ PTO ไปด้วยครับมีโอกาสที่จะทำให้ตรงนี้เกิดการ หมุนชนกับตัวยอยโรตารี่ได้นะครับผม นี่คือวิธีการใช้งานนะครับครับต่อมาจะเป็นการแนะนำการบำรุงรักษาของจุดติดตั้งอุปกรณ์3จุดนะครับเราต้องมีการบำรุงรักษานะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของจุดติดตั้งนะครับแล้วเพื่อให้การติดตั้งได้ง่ายขึ้นนะครับผม ก็คือจุดแรกนะครับก็คือจะเป็นแขนลากฝั่งด้านซ้ายนะครับสังเกตจุดนี้จะเป็นจุดหมุนนะครับทำยังไงก็ได้ให้ติดตั้งได้ง่ายคือตรงนี้ต้องหมุนได้คล่องนะครับผมคือต้องใส่น้ำมันหรือว่าน้ำยา หล่อลื่นอเนกประสงค์ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ต่อไปครับจุดฝั่งด้านขวาเช่นเดียวกันครับ จุดต่อมาก็คือแขนกลางนะครับด้านบนก็จะเป็นจุดหมุนเช่นเดียวกันนะครับ จุดนี้ก็ทำการทำความสะอาดนะครับเสร็จแล้วก็ใส่น้ำยาหล่อลื่นหรือน้ำมันเครื่อง ในการบำรุงรักษานะครับเพื่อให้เกิดจุดหมุนนี่เกิดการหมุนในคล่องตัว นะครับต่อไป จุดต่อมาก็คือโซ่ข้าง โซ่ข้างจะมีอยู่2ฝั่งนะครับมีฝั่งด้านซ้ายและก็ฝั่งด้านขวา ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเราติดตั้งไปแล้วนะครับ อุปกรณ์ต้องมีการปรับตั้ง จุดนี้ต้องมีการหมุนได้คล่องเช่นเดียวกันนะครับนะถ้าเราหมุนหรือว่าหมุนได้ยากหรือว่าฝืดเมื่อไหร่ในการปรับตั้งก็จะทำให้เกิดการลำบากในการติดปรับตั้งนะครับผม ทั้งสองฝั่งนะครับ ต่อไปครับจุดแขนยกฝั่งนี้นะครับจะมีจุดหมุนที่เดียวกัน นะครับต้องบำรุงรักษาโดยการฉีดน้ำยาหล่อลื่นอเนกประสงค์หรือใช้น้ำมันนะครับในการหยอดเพื่อให้การทำงานได้คล่องตัว ฝั่งด้านขวาเช่นเดียวกันนะครับ สังเกตครับตรงนี้เราเรียกว่าแขนยกฝั่งด้านขวา จะมีเกลียวน็อตนะครับตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับต้องบำรุงรักษานะครับให้เกลียวเกิดการหมุนได้คล่องตัวส่วนฝั่งด้านซ้ายจะไม่มีการปรับตั้งก็ไม่ต้องบำรุงรักษาอะไรเลยนะครับครับต่อไปก็เป็นจุดอัดจระบีนะครับจะมีอยู่จุดนี้นะครับคือแขน ยกฝั่งด้านขวาเนื่องจากมีเกลียวน็อตสามารถหมุนได้จุดนี้จะเป็นจุดที่มีอัดจระบีนะครับ จุดนี้นะครับ ก็อัดจระบี2ทีพอนะครับอย่าอัดให้มันแน่นมากเพราะอัดแน่นมากเกินไปจะทำให้ตัวนี้หมุนไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วครับจุดแขนกลางก็จะมีอยู่จุดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจุดอัดจระบีกับจุดนี้นะครับ นะเช่นเดียวกันครับการอัดจุดจระบีของแขนกลางและแขนยกจะลักษณะเดียวกันอัดประมาณสัก2ทีพอละครับอัดมากเกินไปจะทำให้แขนกลางและแขนยกไม่สามารถหมุนปรับตั้งได้ นะครับเนื่องจากจระบีมันแน่นเกินไปนะครับผม นี่คือการบำรุงรักษาจุดติดตั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ เมื่อเรารู้จักที่อุปกรณ์การติดตั้งอุปกรณ์3จุดที่แทรกเตอร์แล้วนะครับต่อไปเราจะมาแนะนำที่อุปกรณ์กันนะครับว่าจุดติดตั้งของอุปกรณ์เป็นลักษณะไหนบ้างนะครับ จุดติดตั้งของอุปกรณ์ 3 จุดนะครับ ก็จะมีจุดติดฝั่งด้านขวานะครับ รูนะครับจะมี 1 2 รูตามให้เลือกใช้นะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ และก็จุดที่ตรงกลางนะครับ คือแขนกลางนะครับ จุดติดตั้งนี้สามารถ แนะนำนะครับ การติดตั้งตามสติกเกอร์ของอุปกรณ์นั้นๆเลยนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็จะมีสติกเกอร์บอกติดอยู่นะครับ ว่าในการติดตั้งจะติดตั้งรูหน้าหรือรูหลังสำหรับดินแข็งและดินอ่อน เสร็จแล้วแขนกลางควรมีความยาวที่เท่าไหร่นะครับ เพื่อให้การไถและการพลิกหน้าดินได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อุปกรณ์ตาช้างของคูโบต้าเรานะครับ ก็จะมีหลากหลายรุ่นนะครับ ให้ศึกษาตามคู่มือหรือสติกเกอร์นะครับ ที่ติดอยู่ด้านข้างของอุปกรณ์ได้เลยนะครับ ว่าการติดตั้งจะติดตั้งลักษณะไหนนะครับ ความยาวเท่าไหร่นะครับผม เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ครับลำดับต่อไปเราจะทำการติดตั้งนะครับ โดยการถอยแทรกเตอร์เข้ามาติดกับอุปกรณ์กันนะครับ เดี๋ยวไปเช็คที่ตัวแทรกเตอร์นะครับ อันดับแรกนะครับแทรกเตอร์นะเมื่อเราจะติดตั้งกับผานพรวนลักษณะนี้นะครับ คานลากถ้าเราไม่ได้ใช้ก็ทำการถอดออกได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ปรับโซ่ข้างทั้งสองฝั่งให้หลวมนะครับ ให้สามารถมันให้ตัวได้นะครับ คลายไม่ให้โซ่ข้างเกิดการตึงเกินไปนะครับ เนื่องจากทำการติดตั้งยากนะครับ เสร็จแล้วจัดรูของแขนลากฝั่งด้านซ้าย ให้มันสามารถ เป็นลักษณะแนวตรง ฝั่งด้านขวาให้เป็นลักษณะแนวตรงนะครับ ลักษณะนี้นะครับ หลังจากที่เราขึ้นไปนั่งบนแทรกเตอร์นะครับ เช็คตำแหน่งเกียร์ให้ว่างนะครับ เหยียบคลัตช์ให้สุด บีบแตรสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เสร็จแล้วทำการถอยเข้ามานะครับ โดยเกียร์ที่ช้าที่สุดก็คือเกียร์1นะครับ นะถอยหลังเข้ามานะครับ ครับในการติดตั้งอุปกรณ์ 3 จุดนะครับ เมื่อเราลงจากแทรกเตอร์นะครับ ความปลอดภัยก็คือดับเครื่องดึงสวิตช์กุญแจออกมา เสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ ในการติดตั้งเราจะติดตั้งจากแขน ลากฝั่งด้านซ้ายก่อน เนื่องจากแขนยกฝั่งด้านซ้ายจะไม่มีการปรับตั้งนะเราต้องติดตั้งฝั่งด้านซ้ายก่อนนะครับ ก็ทำการยกนะครับ แล้วก็ใส่สลักนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการล็อกครับผม นะ เมื่อติดตั้งฝั่งด้านซ้ายเสร็จแล้วต่อไปเราจะทำการติดแขนกลาง นะครับ จับแขนกลางเสร็จแล้วก็หมุนนะครับให้ระยะมันได้พอดี เสร็จแล้วทำล็อกนะครับ ต่อไปครับในการติดฝั่งด้านขวานะครับเราสามารถปรับได้ แนวความสูงให้ปรับที่แขนยกฝั่งด้านขวานะครับ แล้วก็ระดับหน้าหลังถ้าไม่ตรงก็ให้ปรับแขนกลาง ถ้าเราขันเข้าอุปกรณ์ก็จะดึงเข้าหาตัวรถนะครับถ้าเราคลายออกยืดออกอุปกรณ์ก็ถูกยันออกมานะครับทำให้รูฝั่งนี้สามารถใส่ได้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ลักษณะนี้คือรูห่างจากอุปกรณ์นะครับเราต้องการดึงอุปกรณ์เข้านะครับก็คือขันแขนกลางเข้านะครับ หดเข้านะครับ ถ้ามากเกินไปก็ทำการคลายออกนะครับนะเสร็จแล้วตอนนี้คือตำแหน่งรูอยู่ต่ำกว่าใช่ไหมครับก็ทำการขันแขนยกตัวนี้ ให้ปรับขันแขนยกตัวนี้นะครับปรับขึ้นนะครับ ดึงตัวล็อกออกนะครับเสร็จแล้วก็ขันขึ้นครับ ให้รูตรงลักษณะนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ทำการใส่สลักนะครับ เห็นไหมครับวิธีการติดตั้งแบบนี้ก็จะง่ายสะดวกต่อการ ใส่นะครับก็คือถอยมาทีเดียวสามารถดับเครื่องเสร็จแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการหรือว่าเทคนิคในการติดตั้งอุปกรณ์3จุดในลักษณะนี้นะครับผม ครับในการติดตั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงแล้วครับทางบริษัทสยามคูโบต้าแนะนำให้ทำการติดตั้งคนเดียวนะครับเพื่อความปลอดภัยบางทีถ้าเราติดตั้ง2คนหรือว่า3คนอาจจะมีการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันครับอาจจะส่งผลให้กับการเกิดอุบัติเหตุของตัวการติดตั้งได้นะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ลำดับต่อไปก็ทำการปรับตั้งโซ่ข้าง นะครับสองฝั่งนะครับซ้ายขวา นะฮะเสร็จปรับตั้งแขนยกแล้วก็ปรับตั้งแขนกลางนะครับ ในการปรับตั้งตรงนี้นะครับเราสามารถศึกษาตามสติ๊กเกอร์หรือคู่มือที่ติดกับตัวอุปกรณ์ได้เลยนะครับ ว่าจะปรับตั้งลักษณะไหนนะครับผมสามารถศึกษากับอุปกรณ์นั้นๆเลยนะครับหวังว่าการแนะนำ วิดีโอในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้รับชมนะครับ สามารถนำไปใช้และสามารถติดตั้งอุปกรณ์ได้ง่าย มากขึ้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หากมีคำถามสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับและผมจะรีบตอบไปนะครับ
น้องๆนิสิตครับทั้งหมดนี้ก็คือเป็นการเรียนรู้หรือว่าศึกษาเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับทั้งหมดนะครับน้องๆนิสิตนักศึกษาครับและทั้งหมดนี้ที่ผมอธิบายและแนะนำมาครับผมเป็นการติดตั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงเข้ากับรถแทรกเตอร์ครับ